สวัสดีค่ะ โค้ชพรีมวรัญญาพรวรเมธนิธิวัฒน์ Image Consultant and Personal Shopper ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ จะต้องบอกว่าโค้ชพรีมเนี่ยไม่ได้เป็นผู้หญิงที่สวย ไม่ได้เป็นผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเอง แต่งตัวก็แต่งตัวไม่เป็นมาก่อนนะคะ เราก็จะใส่แต่อยู่ใน comfort zone นะคะ อยู่ใน safe zone ขาวดำเทาน้ำเงินน้ำตาลประมาณนี้นะ ก็ยิ่งสื่อสารออกมาว่าโอ้ฉันไม่มั่นใจในตัวเองเลยนะคะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยกระโดดมาเลยค่ะเขียวแดงเหลือง สดใสมากเลยนะคะ เสื้อลายลายนี่จริงๆแล้วมันเป็นตัวตนที่เราชอบมากเลยนะ ซึ่งมาค้นเจอสไตล์ personality เนี่ยจากการที่เราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องภาพลักษณ์นี่นะคะ ก็อยู่ในสายอาชีพนี้มา 8 ปีแล้วนะคะ ก็มีโอกาสได้ปรับภาพลักษณ์ ให้กับหลายๆคนหลายๆสาขาอาชีพนะคะ ทั้งเจ้าของกิจการผู้บริหารนักบินคุณหมอวิศวะโอ้หลากหลายอาชีพรวมถึงนักเรียนก็เคยมีมาเรียนแล้วเหมือนกันนะคะ เพื่อที่เราจะเปลี่ยนคุณเนี่ยให้ดูดีโดดเด่น และดึงดูดนะคะในแบบที่มีความ smart แล้วก็มีสไตล์นะคะก็มีโอกาสได้ไปสอนในหลาย ๆ องค์กรนะคะ บนเวทีใหญ่มี course ของตัวเองทั้ง course ของผู้ชายแล้วก็ course ผู้หญิงนะคะ ในเรื่องของการปรับภาพลักษณ์แบบองค์รวมเลยนะคะนี่เป็นคลาสที่แบบลงลึกลงละเอียดหมดเลยนะคะ ในทุก ๆ ส่วนประกอบของการแต่งกาย ได้รับเชิญไปสอนนะคะในผู้บริหารนะคะของ สถาบันนะคะปัญญาภิวัฒน์นะคะแล้วก็มีได้รับเชิญไปสอนในหลาย ๆ องค์กรนะรวมไปถึงกลุ่มครูนะคะ กลุ่มคุณครูก็ได้ไปแนะนำนะคะเรื่องของการปรับภาพลักษณ์ให้คุณครูว่าทำไมคุณครูจำเป็นที่จะต้องมีภาพลักษณ์ที่ดีนะคะ จะมีประโยชน์อย่างไรเนาะเพราะฉะนั้นทุกๆสาขาอาชีพนะทุกๆสายงานเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของภาพลักษณ์นะคะ ขอโชว์ผลงานหน่อยนี่ก็จะเป็น before and after นะคะของนักเรียนในวันนั้นนะคะ ที่เราปรับลุคนะคะ ก็จากเชยๆก็กลายเป็นผู้หญิงที่มีความทันสมัยขึ้นมาเลยนะคะหรือบางคนสวยอยู่แล้วนะคะแต่ว่าแต่งตัวไม่เป็นก็เสียของเนาะก็เลือกเสื้อผ้าให้เหมาะกับรูปร่าง เลือกสีให้เข้ากับสีผิวนะก็ทำให้เขาดูดีมีออร่าโดดเด่นขึ้นมานะไม่ได้ทำอะไรมากอันนี้แค่เสื้อผ้าอย่างเดียวยังไม่มีการแต่งหน้าทำผมใดๆนะก็เปลี่ยนขนาดนี้แล้วนะคะเดี๋ยวดูไวๆนะเพราะวันนี้เวลาเรามีน้อย นะมันมีการเปลี่ยนแปลงมากๆนะคะ ถ้าเราเลือกเสื้อผ้าได้เหมาะสมกับตัวเรานะคะ จะทำให้คุณรูปร่างดีขึ้น ดูผอมลงนะ ดูสมส่วนมากขึ้น ดู smart มากขึ้น ดูแพงมากขึ้น ดูมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น นะแต่ละท่านนะคะว้าวว้าวทั้งนั้นเลยนี่เจ้าของกิจการนะมันเปลี่ยนแปลงได้เยอะมาก เพียงแค่เราต้องรู้นะคะ รู้วิธีการนะเลือกสิ่งที่ใช่ให้ตัวเองได้นะคะนะ เพราะการแต่งตัวดีนี่แหละค่ะคือพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้ เพราะการที่คุณแต่งตัวดี มันทำให้คุณมีความสุข มันทำให้คุณมีความมั่นใจ มันทำให้คุณกล้าที่จะลงมือทำอะไรได้มากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ การแต่งตัวดีนะคะ มันไม่ใช่เรื่องของเงิน คือมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเสื้อผ้าต้องแพงแล้วจะใส่แล้วดูดี แต่มันคือเรื่องของความรู้ความเข้าใจในการเลือกใช้เลือกซื้อเสื้อผ้านะคะ ในการแต่งตัวที่ถูกต้องและเหมาะสม เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับจากการที่เราจะเรียนด้วยกันนะคะ อันนี้ก็ไปติดตามกันได้นะ อันแรกเป็น Facebook ส่วนตัวนะคะ สามารถไป add friend ได้ อันตรงกลางก็คือเพจ Coach Image Consultant and Personal Shopper นะคะ และใครเป็นสาย TikTok ก็ ไปติดตามนะ Image Coach สายมูนะคะก็จะมีเป็นคลิปวิดีโอเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ไปย้อนดูได้